อยู่ดีๆนะครับ Elon Musk นะครับก็บอกมาว่า
ครับ
Tesla จะสั่งแบนอุปกรณ์ Apple ทั้งหมดไม่ให้ใช้บนรถ Tesla ได้ เพราะว่า Apple ดันไปใช้ AI ของ OpenAI
อืม โอ้ข่าวนี้มาช็อกวงการนะพี่เพราะว่าผมว่านะผมว่าคำนวณจากโดยส่วนตัว
ฮะ ครับ เป็นไงฮะ
ผมว่ากว่าครึ่งของผู้ใช้รถเทสลาเอาอย่างในเมืองไทยอ่ะผมว่ากว่าครึ่งอ่ะใช้โทรศัพท์อ่ะ iPhone
คนซื้อเทสลาเขาก็มี iPhone แล้วถ้ามาประกาศข่าวแบบนี้ว่าจะแบนอุปกรณ์ Apple ออกจาก Tesla
ฮะ
เขาจะรู้สึกกันยังไง
ก็ต้องไปซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องมาใช้เหรอฮะ
ใช่ไหมฮะ <coughs> นั่นน่ะสิงงต้อง
นะ
แต่คนส่วนใหญ่ก็อาจจะมีทั้ง Android อยู่แล้วด้วย
ก็ <coughs> ส่วนหนึ่งนะต้องบอกว่ามีผู้ใช้ทั้ง Android ทั้งฝั่งของ iPhone ฝั่ง Apple เนี่ยแต่บอกว่าการแบรนด์อย่างนี้เนี่ย
ครับผม
มันเป็นการจำกัดสิทธิ์ไปหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เรามาดูสาเหตุกันสักนิดหนึ่งครับว่าเอ๊ะแล้ว
นะ ครับ
Elon Musk ไปเกี่ยวอะไรกับ Apple
ครับพี่
Apple จะใช้ AI
อ่าฮะ
AI ก็ของบริษัท OpenAI
อ่าฮะ
แล้ว Elon Musk มายุ่งอะไร
นะฮะ
โกรธอะไร
ก็มันช็อกวงการพี่เพราะว่า <laughs> Apple น่ะประกาศไปแล้วว่าจะใช้ ChatGPT ของ OpenAI อ่ะ
โอ้โห ยิ่งใหญ่เลย
ในงานแถลงข่าวอะไรนะ WWDC
Apple Intelligence
อ่าฮะ
เป็นไง เขาบอกว่า AI ไม่ได้แปลว่า Artificial Intelligence นะ
อ่าฮะ
แปลว่า Apple Intelligence
อืม
นี่เป็นไง สุดยอดไหม
เด่นนะเด่นนะข่าวนี้เด่นแต่มันเด่นกว่าตรงที่
<laughs> นะ
Elon Musk ประกาศนี่แหละ
ผมเฉลยให้ครับ
ครับ
เงื่อนไขของเรื่องนี้คือสายสัมพันธ์
ครับพี่
ของ OpenAI กับ Elon Musk เนี่ย
อ่าฮะ
น้อยคนที่จะรู้
ยังไงครับ
คือในอดีตการเนี่ย ตอน OpenAI ยังไม่ดังด้วย ChatGPT เนี่ย
อ่า
คนที่เป็น founder คนแรกๆนะคนที่ก่อตั้ง
ครับ
OpenAI ขึ้นมาเลย
ครับพี่
คือ Elon Musk คนนี้แหละ
อ
มันเป็นช่วงเดียวกันกับที่เขาไปซื้อ
ืม
SpaceX
อ๋อหนึ่งใน
แล้วเขา
product เขา
ใช่ใช่แล้วเขาก็หาเงิ
<laughs> ครับ
นไปอุดหนุนไอ้สองหนุ่มที่ทำเทสลา
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปขอถือหุ้นใหญ่
อ่าฮะ
ช่วงหน้าเป็นช่วงที่ Elon Musk เนี่ยได้เงินมาจากขายระบบอะไรสักอย่างขาย PayPal
อืม
ขาย PayPal ได้เงินมาเป็นหมื่นล้าน
ครับ
มันก็ช้อปปิ้งใหญ่เลย มันก็เอาเงินไปซื้อบริษัทจรวดไปซื้อบริษัทโน้นบริษัททำรถยนต์
อ่าฮะ อ่า
แล้วมันก็ไปซื้อบริษัท OpenAI ไม่ได้ซื้อเอาเงินไปลงทุน
อืมอืม
เพราะ OpenAI เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยเขาทำงานออกมาเนี่ยเขาเป็นบริษัทแบบไม่แสวงหาผลกำไร
อืม อืม
เขาต้องการทำ AI เพื่อพัฒนาเพื่อให้มนุษยชาติโดยเฉพาะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ Elon Musk ก็เลยเอาเงินไปให้ OpenAI เนี่ยสร้างบริษัทขึ้นมา
ครับ อืม
สร้างมาจนจะโตอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ดีๆเนี่ยไอ้คนข้างในเนี่ยคนที่เป็นผู้จัดการ CEO ของ OpenAI อ่ะ
ครับ
ขัดแย้งกับ Elon Musk บอกเฮ้ย
อืม
AI เราเนี่ยที่ทำออกมาเนี่ย ChatGPT มันเก่งมากเลย
ครับ
เราอยากจะไปขายคนอื่น
ครับ
Elon Musk บอกเฮ้ย ทำงี้มันเสียคอนเซปต์
อ่าฮะ
คุณบอกคุณจะเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไร
ครับ
Elon Musk โมโหถอนหุ้นออก
อืม
ถอนหุ้นออกเลยนะ
ครับ
พอถอนหุ้นออกปั๊บ ChatGPT ดังปึ้งเลย
อ้าว งั้นถอนหุ้นเอาแล้วล่าสุดทำไม <laughs> Elon Musk ประกาศขออะไรนะแพ็กเกจโบนัสแล้วผู้ถือหุ้นไม่จ่ายมั่งนะแล้วถอนหุ้นเผื่อเทสลารุ่งอีกนะ
ถ้ามันถอนไปเทสลาจะรวยกว่าเดิม
<laughs>
ใช่ไหมเป็นไปได้นะฮะ
อ่า เคสเดียวกัน
พอ ChatGPT เจริญรุ่งเรืองปั๊บปุ๊บ
ครับ
Elon Musk งอนเลย
อ่าฮะ
โอ้โหลุงงี้อยู่ดีกว่า แล้วเขาเป็นเนี่ยตลอนหาซื้อบริษัท
อืม
AI เพื่อที่จะมาทำแข่งกับ
ครับ
OpenAI
ครับ
ไม่ทันแล้ว
อืม
ไม่ทันจนมาออกกฎอ่ะก่อนหน้านี้เคยจำได้ไหม
ครับ
มาออกกฎว่าบริษัททำ AI เนี่ยควรจะหยุดทำสักแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ควรจะมานั่งนึกถึงจริยธรรมเดี๋ยว AI มันจะยึดครองโลกอะไรเนี่ยมาสร้างเรื่องอ่ะ
อ๋อ อ่าฮะประเด็น
มาสร้างเรื่องขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
อยากจะตัวเองจะได้มีเวลาไปหาบริษัทแล้วมาพัฒนาให้ทันไง
อืม
จริงๆอะถ่วงเวลา
ยืดเวลายืดเวลายืดเว่ลานี่
ใช สุดท้าย
ครับ
สายสัมพันธ์มันมาขาดตรงที่ว่า Apple ดันไปแถลงร่วมกันกับ OpenAI
อ่าใช่ครับงานล่าสุดเลย
ซึ่ง เรื่องนี้ยังเป็นเงื่อนงำอยู่นะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเงื่อนงำอยู่เดี๋ยวผมจะไปหาสาเหตุมาให้ได้ว่า
ครับ
OpenAI เนี่ยจริงๆเนี่ย ChatGPT
อ่าฮะ
หมื่นกว่าล้านเนี่ยได้ไปจาก Microsoft นะ
อืม
ทำไมไม่ให้ Microsoft ก่อนทำไมให้ Mac OS ก่อนทำไมให้ Apple ก่อน
อืมน่าคิดน่าคิดว่าทำไม
แล้วมีข่าวลือว่า
แซงกันครับ
OpenAI จ่ายเงินให้ Apple ด้วยนะ Apple ไม่ได้จ่าย
อืม
งงไหมเฮ้ย Apple ได้ของดีๆมาใช้ฟรี
อะไร อ่าฮะ
ได้เงินอีกสนับสนุนอีก
อืม
งงไหม งงนะ
ต้องมาดูครับว่าในเรื่องของธุรกิจเพราะว่ามันต้องมีแค่มีจุดเล็กๆน้อยๆเรื่องธุรกิจอยู่ตรงนี้
ถูก แต่มันทำให้Elon Musk ฟิวขาดเลย
อืมก็โหประกาศขนาดนี้นี่แรงมาก
เฮ้ย OpenAI ไปซบอก Apple งั้นเราแบน Apple ไม่ให้ใช้ใน Tesla อ้าวเดือดร้อนผู้ใช้งาน
นะฮะแล้วสำคัญคือเดือดร้อนผู้ถือหุ้นอีกไหมเนี่ย
ถูก
ของเทสลาต้องประชุมกันอีกไหมเนี่ย
ถ้าเทสลาหุ้นตกนี่ล่าสุดเพิ่งยอมจ่ายเงินแพ็กเกจที่เขาเรียกไป
อ่าฮะ
54,000 ล้านอะไรเนี่ย
ซึ่งตอนแรกก็เคลียร์เถียงกันน่าดูในเรียกว่าอะไรประชุมผู้ถือหุ้นเป็นรายบุคคลเลย
โอ้ ผู้ถือบอกรู้งี้ถ้ามันประกาศอย่างนี้ก่อนนะไม่ให้แพ็กเกจนี้หรอก
<laughs>
ไม่ได้ครับอ้อยเข้าปากช้างไปแล้วนะครับ
ครับ
ไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะฮะ Elon Musk โบยบินไปแล้ว
ครับ
นะฮะส่วนอนาคต Tesla กับ Apple จะเป็นอย่างไรผมว่า คนวู่วามแบบเขาเนี่ย เดี๋ยวก็หันมาจูบปากกันได้
เดี๋ยวก็มีทางออกเดี๋ยวมีทางออกแต่ตอนเนี้ยเขาต้องบอกว่าข่าวดัง
<laughs>
ข่าวดัง
เป็นข่าวดังไปก่อน
ของสัปดาห์
แต่เรื่องนี้ต้องดูยาวๆเพราะว่า
ครับ
ระดับ Elon Musk เนี่ยหรือว่า Tesla เนี่ยไม่กล้าหักกับ Apple หรอก Apple เนี่ยไม่ใช่บริษัทแบบขี้ๆ
อือฮึ
ที่คุณจะมาหักเล่นได้
ครับ
ถ้า Apple บอกเอามึงหักแล้วมึงพูดแล้วนะหักแล้วหักเลยนะ
อืม
เดี๋ยวกูทำรถไฟฟ้าขายแข่งกับมึงด้วย <laughs> อะไรเงี้ยนะ เทสลามันก็ต้องมีกลัวบ้างอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ก็ลองดูครับว่างานนี้ท้ายสุดแล้วจะทิศทางไปอย่างไรแต่เปิดหัวมาร้อนแรง
ครับ เชื่อเลยครับเดี๋ยวเขาต้องกลับมาด้วยใบหน้าใสซื่อ
นะฮะ
เรารัก Apple
<laughs>